สวดบทนี้เพียงครั้งเดียวถ้าอยากพ้นเวรพ้นกรรม เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทันที อย่าลืมนะเพียงครั้งเดียวเห็นผลทันตา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับพระคาถาตัดเวรตัดกรรม จากนี้ขอถอนทุกคำสาบาน บทอธิษฐานขออโหสิกรรม จากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิอาจารย์ดัง หนึ่งในห้าวัดที่อาจารย์ไพศาลแสนชัย นิมิตพิศวง ท่านได้แนะนำให้ไปกราบไหว้เพื่อแก้กรรม มาแนะนำให้ทุกท่าน และคำขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร เราจะได้หลุดพ้นบ่วงพันธนาการสักที บทสวดมนต์ขออธิษฐานขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิต มีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิดัง ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรอันเป็นที่น่าเลื่อมใส เป็นที่นับถือทั่วไปตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคลพระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นพุทธบูชาซึ่งได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้าของประเทศไทยนั่นเอง โดยปฏิปทาจริยาวัตรและคุณวิเศษอันอัศจรรย์ของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทย เกิดความเคารพนับถือมาก ท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน ถามว่าการอโหสิกรรมคืออะไร แล้วมีความหมายว่าอย่างไร ก็ต้องขออธิบายสั้นๆว่า อโหสิกรรม คือกรรมเลิกให้พ้น ไม่มีผลอีก ได้แก่กรรมที่เป็นทั้งกุศล และอกุศล ที่เลิกให้พ้นเหมือนพืชที่หมดยาง เพราะปลูกไม่ขึ้นอีกแล้ว และหากต้องถามว่าจะต้องอโหสิกรรมจากใครบ้าง ก็ต้องขอบอกว่าขอได้จากทุกคนทางพ่อแม่พี่น้อง หรือบุคคลที่เราไม่เคยเห็นหน้า เพราะก็อาจจะไม่ทราบว่าเราได้เคยทำกรรมกับใครไว้หรือไม่ พระคาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาที่ใช้สำหรับขอขมาพระรัตนตรัยและใช้เพื่อถอดถอนคำสาปแช่งที่ติดตามมาเพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยได้ล่วงเกินใครไปบ้างไม่เว้นแม้แต่กระทั่งพระพุทธองค์พระอรหันต์พ่อแม่เป็นต้น โดยก่อนสวดทุกครั้งให้ท่านสำรวมกายทำจิตใจให้เป็นสมาธิแล้วตั้งนะโมสามจบโดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอะปะระทังขมะทะเมภันเต อุกาสะทวารตเยนะกะตัง สัพพังอะปะระทังขมะทะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ต่อมาให้ท่านนึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่องพระคาถาเก้าจบดังนี้ ชินะปัญชระปริตังมัง รักขตุสัมพทา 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 หรือจะเลือกท่องอีกบทว่า วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ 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 เมื่อท่องครบเก้าจบแล้วให้ท่านกล่าวต่อไปว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจในทุกภพชาติ ทุกกับกัน ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน โปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า หยุดอาฆาตจองเวรหมดสิ้นเวรกรรมต่อกันตลอดไปนับแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบาน คำอธิษฐานบนบานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง ขอถอดถอนความอาฆาตพยาบาท คำสาปแช่งในทุกภพชาติ ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวง ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในผลบุญนี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน จงเป็นสุขทุกเมื่อเถิด กายกรรมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะ สาธุ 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 ใครที่อยากให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค พบเจอแต่สิ่งดีๆ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสวดบทนี้เพียงครั้งเดียว ถ้าอยากพ้นเวรพ้นกรรม เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทันที หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ